ล็อกหน้าจอก่อน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเจียเฟยหน่อยแบบนี้เนี่ย
เจีย ดูเจียเฟยน้อยค่ะ
เบิ่งพูดดูมันลอมไม่ชีดูชิงควาง
เอ้ยดูเมชีดูค่ะ
อ่ะไม่ชีดูชิงควางเออ
เชียงกวาง
5 6 7
อ่ะเล่นเล่นเล่น
นี่คือเจ้าของ
เอื้อ
เจ้าของของเจียเฟย
เมชีดู
เขาเป็นเจียเฟยครับ
อันนี้เพลงจะเป่าของเจ๊ไหมนี่
เป่าด้วยกันเลย
เนี่ยอะไรลูก
น้องเพล
กล้องอะไรบอก
กล้องอะไรลูก
กล้อง DJI
กล้องโกโป
โกโปอะไร
กล้องอะไรสัน
DJI
กล้องโกแฟบ
อะไรคือดีเจ
DJI
เออยี่ห้อมันเฉย
พี่โอมา
โอ้พี่โอมาพี่แฟลปมาแบบพี่แฟลป
พี่โอแล้ว
โอ้ยโอ้ยดอลลาร์โอ้ยแฟลปไม่โอ
โอ้ยพ่อใหญ่โอมา
เมเฮบุรีเมชีดูช่างช่างเมชีเนพูซี
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เจียเฟย
Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday.
เอ้ย
Happy birthday to you.
แม่เอ็ด
เร็วเป่าเร็วเป่าเร็ว
อ่ะ
เป่าเป่าเร็ว
หนึ่งสองสา
สาม มเป่า
มาเอ็ด
เอาไม่ได้เป่า
เอาใหม่เอาใหม่จุดได้อีกจุดได้อีก
ถ้าหมดโควต้า
อ่ะโอเคอ่ะต่อไปเป็นพี่บู
แม่น้องเพลงมันหมดโควต้าแล้วต่อไปก็เป็น
เออจุดดีจุดอีก
เอาสาม
ว่าเจ๊คือเจ้าของ
จะละสามเออ
เอออ้าวบาทหนึ่ง
อ่ะพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันสองคนนี่
เมชีดู
มาปิดไฟกันเนาะ
บอกเอาเร็ว
หนึ่งสองแม่เออ
เจ้าของวันเกิดไม่ได้เป่า
เอาล่ะน้ำลายที่กระเด็นเนาะ
เอาไป
เอาแล้วไปกิน
ฉัน
กินเลยเมชีดูเมชีดู
อธิษฐานหรือยังเจ้าของวันเกิดอธิษฐานหรือยัง
ขอให้สอบผ่านค่ะ
โอ้ย
ขอให้เจีย
แต่สอบมันผ่านแล้ว
มือขึ้นน้องเธอกับว่าจังสิล่ะ ขอให้นอนหลับฝันดีขอให้สอบผ่านโอ้
เออ
สอบแล้วนี่หว่าคุณเด็ก
เพิ่น
แต่ว่าฉันจะไม่สอบไงฉันสอบ
สอดเก่งแม่นวะ ต้องพูด
จ้าสมคำคุยบ่บุ
ได้ทำคือกันนั่นล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเจ็บป่วยเจ็บ
เราอยู่ตรงเฮียน
โอ้ยอย่างเงี้ย
ไปเบิ่งมวยเบิ่งมวย
เธอทำไมไม่ไปเรียกปู่มงคลเธอมาเป่าเค้ก
เด็กกินข้าว
เป่ง
ปู่มงคลลงมากินข้าว
เพลงแฟบ
เป่ง
บ้ามากขึ้นตรงเฮียนเลย
ไปเรียกปู่มงคลเร็วเป่งเป่ง
เธอทำไมไม่ไปเรียกปู่มงคลมาเป่าเค้ก
มันมีขนจักรแล้ด้วย
ใส่ลูก
เค้กแนวไหนมีขนจักรยาน
บ่รู้เรียงฮะสลาย
มันเธอก็กินรสสามคน
นางเงือกตดในน้
เออ
มันสีเละ
เขาถ่าให้ตัดเนาะ
ตัดโลดแบ่งไว้อันกินว่าหมด
ว้าวเมชีดูดูช่างช่าง
แม่กินว่าหมดดอก
อุ้ย เค้กป๊อกโกแลต
เป็นไงบ้างคะเจ้าของวันเกิด
เค้กป๊อกโกแลตยังไม่ได้กินเลยค่ะแป๊บแม่ชี
เอาดีใจยังกับว่าไปสันตัวเนาะ
ดีใจมากค่ะสบายวันเกิด ไม่รู้มาก่อนเลย
มาบ่รู้มือเสาโทรสั่งเค้กกับยุน้ำกันสิมาบ่รู้
ไม่รู้เลยค่ะ ไม่รู้มาก่อนเลย
เอามาดูจากคิวอยู่
คือมากค่ะอยู่หันก็ได้กินเขาอยู่แม่แม่ก็กินอยู่นี่นะ กินเสร็จแล้วจะค่อยไป
กลับ
โอเคเนาะ
ไปบ้านลูกหรือจะไปบ้านเออ
แม่จะไปกินข้าวพ่อก็อยู่นี่แหละ โอเคนะ
พ่อก็ไปกินข้าวพ่อก็หิว
เอ้ยอยู่นี่แหละเดี๋ยวค่อยกลับ
พ่อหนูเหรอ
โอ๊ย
ไม่เฝ้าก็ได้บ้านก็อยู่ตรงนี้เองเดี๋ยวพ่อก็ไปกินข้าวกับแม่
นี่แหละเดี๋ยวมันจะขี้ร้าย
นี่ไงเพลงก็อยู่กับพี่ภูกับย่าพวง กินเสร็จก็ค่อยเดินไปที่บ้าน
เอามาลูก
กินเสร็จแล้วเรียกพ่อนะ เดี๋ยวพ่อมารับนะ โอเคไหม
ไม่จริงๆแล้วมีบอล